นี่ดูน้อย ไม่ตกเลย อะไรนะ
อะไรอะ
เล่นแบบนั้นเหรอ เล่นแบบนั้น
ระวังหล่นนะดิว
นั้นเหรอ เล่นแบบนี้ เฮ้ยอย่า
ระวังหล่น
ปลาแข่งปลาก้อนหินเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ระวังหล่นดิว
แข่งเปล่า แข่งปลาก้อนหินเปล่านะ แข่งปลาก้อนหินเปล่า
เฮ้ย ไม่
เอาดิ
เดี๋ยวไอ้ดิวมันทำตาม
ไม่
เฮ้ยปล่อยมันขึ้นเองได้มันขึ้นเอง
ให้พี่อีฟจับ
ระวังหล่น
พี่อีฟ
ให้พี่อีฟจับไว้
มันขึ้นเองได้มันมันสไลด์เองได้ไม่เชื่อดู
แล้วก็ไปเล่นอย่างอื่น
มันจะสไลด์ช้า
ดูนะคะ คุณดิวสุดน่ารัก
มันจะลงเฮ้ยเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวมันล้ม
วิเล่นสไลเดอร์ไหม เฮ้ยระวังโดนน้องไอเดีย
เฮ้ยดียายาเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวน้องเฮ้ยเดี๋ยวน้องล้ม
เอาเอา
เดี๋ยวน้องโดนเข้าบ้าน
ระวังล้ม ระวังล้มนะดิว
เฮ้ยถ้าไอ้ดิวเล่นอย่างนี้นะต้องคุ้ม ลบลบนะจะคุ้ม
อืม ระวังน้องล้มนะ
นะต้องคุ้มเว้ย
<laughs> จับน้องด้วย
เฮ้ยลงลงลง
เอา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  หนูสงสัยชอบมันอุ้ยหล่น อืมอืมอืม เออจับจับ ระวังหล่นนะดิว
เฮ้ยทำไมทางนี้มันเร็วอ่ะจ๊ะ
อุ้ยเดี๋ยวโดนน้อง เดี๋ยวดิวหันมานี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขออันนึงขออันนึง
ขอขั้นหนึ่ง เอารองเท้าออก
ดิว
เอาเถอะนะ
ดิวหันมานี่ดิ
เกาะนิดเดียวดิ
เลิกกัน แม่มึงดูกูอีก มึงดูดิ ดูดิ
ดูดิ
เฮ้ยปล่อยแล้วไปเล่นสไลเดอร์
เรานะคะจะเล่นบ้างนะ
สไลเดอร์นะ
ดิว ดิว
เฮ้ยเด็ก
แข่งปลาให้พี่แข่งปลาก้อนหินเปล่า
เอ
แข่งปลาก้อนหินจ้า
อ
อุ้ย เจ็บเป้า อุ้ยระวังล้มอีกดิว ลง อื้อหือ แล้วติดกางเกง ระวังล้มดิวระวังล้ม นะ ดิว ระวังล้มนะ ระวังล้ม เฮ้ยเดีย
พี่เดี๋ยวหนูรับเอง
เดี๋ยวลงมา
นะ มา
ลงมาเร็ว เฮ้ยอย่าจับน้องอย่างนี้เดี๋ยวน้องลงเอง โอ้ลงท่านี้อีกแล้ว เด เดียดิวนานาอี เฮ้ยอย่าจับอย่างนี้ดิเดี๋ยวน้องล้ม ดิว เอาอีกรอบเหรอเดียอีกรอบ อีกรอบนึง
เดี๋ยวหนูขอแข่งอีกรอบนึงก่อน
ไปรอนู่น
ขอแข่งอีกรอบนึง
ค่ะ ระวังล้ม เร็วเร็วเร็ว นี่อันพี่ลง ยูทูบ แล้วเนี่ย น้องเดียนะคะ ดิวเร็วเดี๋ยวตกนั่งดีๆ นะ ดิวเลียลงมาดิวลงมาเร็วดิว เฮ้ยอย่าจำน้องอย่างนี้ ดิว ดิวดิว
เดี๋ยว เร็วหาพี่เร็ว
ดิวลงไปหาพี่เดียเร็วดิว
เร็ว น้ำเดียว
ซันดิวเร็ว
รันเดียวไอเดียว เดียว เดียว เดียว
ลงมาเร็ว
เดี๋ยวมาได้เร็ว ลงมาเลย
เฮ้ยลงอีกแล้ว ตัวหนักมากจะบอก ระวังล้มอีกนะ ไปที่เดิม
มาขอแข่งกับพี่เดียแล้ว ใครชนะ ก็เลข ขึ้นแบบนี้ก็เลข
เร็วๆจ้า ดิวขึ้นเร็วดิวดิว ระวังหล่นนะ
อ้าว
เดีย เห็นหมดแล้ว ลงเร็วลงก่อนลงเร็วลง เดี๋ยวรอนะคะจะรีบลง
เร็วๆลงมาเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว ลงมาพี่ เออ
ลงมาเร็ว ลงเร็ว โอ้ยท่านี่อีกท่านี่อีกแล้ว เดี๋ยวนั่งดีๆ
บ่ไหนจะมาจับบ่ไหน ชี้บ่ไหน ชี้บ่ไหน จับบ่ไหน จับบ่ไหน
หันหน้ามาดิยิ้มยิ้มเดีย น้องเดียนะคะผมไม่นี่มาแล้ว หันมาดิเดีย แอบเบลดิแอบเบล อืมเดี๋ยว นี่นะคะน้องเดียเอ้าดิว โอ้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 
ไอเดียว เฮ้ยอย่าอย่าลง
โอ้ย
อย่าลงอย่าลง นะไม่ให้ดิวลง ถ้ามันลงนะจะว่าไงเฮ้ยตรงนี้มันมีตะปูมันมีแก้วด้วย
ลอง คือคิด โอ้โหโอ้โหดูอุ้มน้องดิ ชื่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นฝั่ง
หันหน้ามาดีเดียวยิ้มนะ อันนี้ไม่ได้มีใครจับเลยนะคะแต่ต้องจับเอาไว้กลัวล้ม เดียวเร็ว
อ๋อ ชอบ ขา โอ้ยลงมาแล้ว
ดูนั่งโอ้โหโอ้โหดูนั่ง
โหยดูนั่ง โอ้โหดูนั่ง มาหาพี่เร็ว มาเร็ว ลงมาแล้ว
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บทำงาน ท่านี้อีกแล้ว
เดี๋ยว แม่ทีอีกแล้ว จากว่าไหนเธอว่าจากว่าไหน
เฮ้ยดิว หืม
ไอเดฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามลง ดิว ดิวดิว ดิวดิวห้ามลง ดิว ห้ามลง เข้าใจไหม
เออ เออ
ขึ้น
นี่ไม้หักเลยอะถ้าปลาโดน
ระวังล้มอีก ไอเดีย หืม เฮ้ยระวังล้ม ระวังล้ม
โอ้
พี่บอก
โอ้
เกิดการ
โอ้
เฮ้ยอย่าอุ้มน้องอย่างนี้
โอ้
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้น้องเจ็บ
ไปแล้ว เดี๋ยว
ไม่ร้องครับบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเดียบ๊ายบาย
ไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
ระเบิดมหาลัย เดีย พี่จะใช้ระเบิดมหาลัยใส่ดิว
เฮ้ย
มาลดมหาพยัคฆ์ กันยังมีความสุข
โอ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ
ทำไม
เฮ้ยอย่าจับแขน
ไปขึ้นไปขึ้นไป ปีนขึ้นไป ไม่กันไม่กันในนั่นเหรอเฮ้ยดิวมันจะปีนขึ้นไป
แปะแข็งเปล่า
ไม่เล่นเหนื่อย
ปีนขึ้นไป มันจะปีนขึ้นได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยความหวัง ความหวัง ที่ไอเดียจะปีนไม่ได้
ก็
ที่ไอเดียจะปีนได้ ผมหวังที่ไอดิวจะปีนได้ ไอดิวไม่จะปีน ไอดิว ความหวังสุดท้ายที่ไอดิวมันจะปีนตายได้ เฮ้ย มันไม่ปีนตายมันจะออกสไลด์
ว้าย
ไปปีนตรงนั้นเด็กตรงนั้นหก
อุ้ย เจ็บไหม
เยอะแล้ว
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
มาเดี๋ยวพี่เอกขับเฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่
เฮ้ยดูหน้าไอดิวก่อน
กดไลค์เราด้วยนะ
ลาไม่เป็นไร
ถ้าชอบน้องดิวก็กดไลค์ให้น้องดิวนะ
อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป